ระบบนี้นะครับก็เป็นระบบบริหารเงินของวัดนะครับรายรับรายจ่ายของวัด โดยการที่จะทำรายรับรายจ่ายแต่ละครั้งเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจาก ไวยาวัจกรนะครับทั้งหมด2ท่านนะครับ ท่านแรกอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งไปหาคนที่2เพื่ออนุมัตินะครับ เพื่อให้การรับรู้เนี่ยเป็นอย่างโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเราก็เข้าสู่ระบบของแอดมินนะครับ พอเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับจะเห็นรายรับรายจ่ายนะครับ ของทั้งหมดเลย นะครับในช่วงนั้นนะครับ ก็จะมีเมนูครับจัดการรายการการเงินนะครับ จัดการประเภทนะครับมีประเภทอะไรบ้าง จัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็จะมี ไวยาวัจกรคนที่1แล้วก็คนที่2นะครับ มีคนคอยอนุมัติ แล้วก็มีรายงาน นะครับรายงาน แล้วก็จะมีโปรไฟล์นะครับ เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็จะมีตั้งค่า อีเมลนะครับสำหรับการส่งอีเมล ซึ่งระบบเนี้ยจะเป็นการส่งอีเมลครับถ้ามีการ จัดการประเภทรายรับรายจ่ายนะครับ ก็จะส่งอีเมลไปหาไวยาวัจกรคนที่1และคนที่2นะครับเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ย มีการ กรอกข้อมูลรายรับรายจ่ายนะครับหรือว่าจะเบิกเงินหรือว่าจะจ่ายเงินหรือว่ารับเงินนะครับ ก็ให้ไวยาวัจกรเนี่ยรับรู้นะครับทั้งสองท่านครับ ทั้งท่านที่1และท่านที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นจัดการประเภทนะครับเราก็สามารถเพิ่มประเภทได้ครับ เช่น เงินทำบุญ นะครับก็จะเป็นรายรับนะครับ บันทึกเข้าไปนะครับก็จะมี เห็นไหมเงินทำบุญเข้ามา คราวนี้เราก็ไปจัดการ การเงินนะครับ ก่อนหน้านั้นนะเราก็ต้องตั้งค่าอีเมลแล้วก็ตั้งค่า ว่าใครจะเป็นไวยาวัจกรคนที่1กับคนที่2นะครับให้เรียบร้อยก่อน ผมจะเพิ่มรายการใหม่นะครับว่าวันนี้นะครับมี เป็นเงินทำบุญครับทั้งหมด 50,000 บาท ก็บอกว่ามี บริษัทแห่งหนึ่ง มาบริจาค มาทำบุญนะครับมาทำบุญ มีไฟแนบหรือเปล่าครับมีไฟแนบ ถ้ามีก็อาจจะเป็นรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมก็สมมติไปสักรูปหนึ่งนะครับแนบไฟล์ไปแล้วก็กดบันทึกเห็นไหมครับบันทึกไปแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเงินทำบุญ เห็นไหมครับรายรับเงินทำบุญ บริษัทแห่งหนึ่งทำบุญ สถานะก็คือรอดำเนินการ นะครับก็คือจะส่งไปหาไวยาวัจกรคนที่1ก่อนนะครับ ทำการอนุมัติตรงนี้ก็ดูไฟล์แนบได้ครับ ผมใส่รูปภาพรูปเด็กไป คราวนี้ไปที่อีเมลของไวยาวัจกรคนที่หนึ่งนะครับ ใช่ไหมเข้ามาที่อีเมลแล้วครับก็ได้อีเมลเข้ามา ก็ขึ้นมาเห็นไหมครับว่ามีคนมาทำบุญ ให้เข้าไปอนุมัตินะครับไวยาวัจกรคนที่หนึ่งก็เข้าไปอนุมัติที่ user ของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นการรับรู้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบของ ไวยาวัจกรคนที่หนึ่งนะครับก็ใส่ username password ไปแล้วก็กดเข้าสู่ ก็เห็นนะครับก็จะเห็นว่ามีการ รายการเนี่ยที่รออนุมัตินะครับ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมครับว่าบริษัทแห่งหนึ่งมาทำบุญ ด้วยจำนวนเงิน 50,000 บาท เห็นไหมไวยาวัจกรคนหนึ่งก็รับรู้แล้วครับ แล้วก็กดดูไฟล์แนบได้ เราไฟล์แนบที่รูปเด็กที่อัพคราวนี้ไวยาวัจกรคนที่หนึ่งรับรู้แล้วครับ ก็กดอนุมัติ มีข้อความใส่ลงไปหรือเปล่านะครับก็แบบ ใส่ไปว่ารับทราบ แล้วกดยืนยันอนุมัติ เห็นไหมจะเขียนว่ารายการคนที่หนึ่งอนุมัติแล้ว ก็จะถูกส่งไปหา ไวยาวัจกรคนที่สองครับเป็นคนรับทราบอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีเมลของไวยาวัจกรคนที่สองนะครับ ก็จะเห็นนะว่ามีรายการรออนุมัติระดับที่สอง ผู้อนุมัติก็คือไวยาวัจกรคนที่หนึ่งอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ คนที่สองก็มารับทราบรับรู้นะเกี่ยวกับการ รายรับรายจ่ายนะครับคราวนี้เราออกจากระบบจากคนที่หนึ่งนะครับ คนที่สองก็ เข้าระบบนะครับ ของคนที่สองเพื่อมาแอปพูนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่คนที่สองแล้วนะครับ คนที่สองก็เข้ามา เห็นไหมครับก็เขียนว่าอนุมัติโดยคนที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมรอคนที่สองก็คือคนนี้นะครับ มาอนุมัติ เขียนว่าผมรับทราบแล้ว ครับ ก็กดอนุมัติ ต่อมาเราก็ไปที่ของแอดมินนะครับ พอแอดมินเข้ามานะครับ ก็มาดูที่ จัดการรายรับรายจ่ายนะครับ ก็จะเห็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คนที่หนึ่งคนที่สองอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่รายงานก็ได้นะครับ ดูของวันนี้นะ ดูของวันนี้นะครับ กดดูรายงาน เห็นไหมครับว่าเข้ามาเรียบร้อยครับ รายรับ 50,000 บาท ก็คือคนที่มาทำบุญ 50,000 บาทที่เราอนุมัติไป เห็นไหมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้ดูนะครับ กับระบบบริหารการเงินรายรับรายจ่ายของวัดนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ แล้วก็ทำให้ไว้เรียกว่า ไวยาวัจกรเนี่ยได้รับทราบด้วยครับ ว่าบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยถูกอนุมัตินะครับ ก็ใช้ทั้งหมด2คนนะครับ ในการรับทราบนะครับ